โอบองแปงเองอ่ะชื่อแบรนด์เราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะผู้บริหารเนี่ยเราก็เข้าใจมาตลอดนะคะว่า ทุกท่านเนี่ย ทราบว่าชื่อโอบองแปง แต่พอหลังจากที่เรา ก็รับกระแสมาตลอดว่าบางหลายๆท่านนะคะเขาก็จะเรียก อุบลพรรณบ้าง อุบลเพ็ญบ้างนะคะยังมีอีกหลายชื่อมากเลย สุดท้ายเราก็มาตกผลึกว่าอุบลพรรณเนี่ยเป็นชื่อที่น่ารักมากแล้วก็ติดหูติดปากคนไทย รู้สึก ถูกกับ ความรู้สึกที่ว่าเข้าถึงง่ายแต่พอจากวันนั้นมาถึงวันนี้เราก็ไม่นึกว่าคำว่าอุบลพรรณเนี่ยจะเป็นชื่อที่ลูกค้าเรียกจริงๆ มาหลายๆท่าน จนต้องบอกว่าสุดท้ายเราเองก็ต้องยอมรับว่าอ๋อเราชื่ออุบลพรรณ กลายเป็นอย่างนั้นไป ชื่อเล่นค่ะคือจริงๆแล้วนางสาวอุบลพรรณเนี่ยเป็น ชื่อเขาเรียกว่าชื่อของแบรนด์ใช่ไหมอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อไทยแต่น้องเชอแปงเนี่ยจะเป็น น้องที่มาช่วยทำให้การสื่อสารเป็นตัวแทนนะช่วยการสื่อสาร มาเจอ มาสามารถพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็นำเสนอ มุมใหม่ๆอย่างนี้ค่ะอาจจะไม่ใช่โปรโมชั่นอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่า นางสาวอุบลพรรณเนี่ยอุบลพรรณใช่ไหมคะเกิดที่สหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มาเติบโตที่ประเทศไทยแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าปักหลักที่ประเทศไทยแล้วอะค่ะอันนี้ก็เป็นก็เรียกว่ามาสร้างครอบครัวที่นี่แล้วค่ะตอนแรกเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ครั้งแรกๆเนี่ยที่เรียนไปว่ามีการจดชื่อนะจริงๆจดชื่อมาหลายปีแล้วนะคะจดลิขสิทธิ์อ่ะเพราะเราก็ไม่คิดว่าแต่เราก็คิดว่าชื่อน่ารัก เราน่าจะออก มีเอามาใช้ในลักษณะของออกผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมคะซึ่งก็เคยออกแล้วครั้งหนึ่งที่เคยมีสาขาอยู่ หน้าวัดพระแก้ว จริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้เราคิดมาก่อนล่วงหน้า มาระยะหนึ่งละเพราะว่าเราก็จะขออนุญาตเล่าที่มาก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงเกิดโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโอบองแปงเนี่ยปัจจุบันเนี้ย อายุเกิดปีพ.ศ. 2540 ที่เมืองไทยนะคะเรียกว่ามาเปิดที่เมืองไทย 2540 ที่อาคารสินธรจริงๆแบรนด์เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เราเกิดที่บอสตันสหรัฐอเมริกา ในช่วงที่เรา เปิดในช่วงนั้นเนี่ยสยามดิสคัฟเวอรี่เนี่ย คนเข้าคิวเต็มเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกดีมากทุกคนมาเข้าคิวซื้อช็อกโกแลตครัวซองบลูเบอร์รี่มัฟฟินเบเกิลซึ่งตอนนั้นเราเป็นเจ้าแรกเลยนะคะที่นำเบเกิลเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่เรา จำหน่ายเบเกอรี่ zero กรัม trans fat ซึ่งเป็นอบสดทุกวัน ทีเนี้ย พอผ่านมาถึงปัจจุบันนะคะ สาขาเรามีประมาณสัก 82 ละรวม pop-up วันนี้มีการตั้งคำถามละว่า กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ย ที่ทาน แซนด์วิชซุปสลัดเหล่านี้ ก็เฉพาะกลุ่ม นะคะเราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่เราจะได้ลูกค้าที่กลุ่มที่กว้างขึ้นนะคะก็เป็นที่มาแล้วว่าเอ๊ะเราจะต้อง มองใหม่คิดใหม่ละว่าเราจะทำอย่างไรให้แบรนด์เราเนี่ยเป็นที่เปิดกว้างสำหรับลูกค้าทุกกลุ่มเราก็มีทีมที่น่ารักแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ ที่เขาก็นำเสนอว่าเราน่าจะต้องมีการ revamp แบรนด์แล้วนะ ไม่ใช่ rebranding นะคะหลายๆท่านบอก rebranding จริงเราก็ตกใจเหมือนกันเมื่อวานมีออกกระแสมาก็ตกใจว่าเฮ้ยรีแบรนด์เลยเหรอเพราะว่าแบรนด์นี้เราเป็นแบรนด์ที่เราได้รับลิขสิทธิ์ จริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็มีเขาเรียกว่า เขาเรียกแบรนด์ loyalty ที่เราต้องดูแลอยู่ใช่ไหมคะ ในมุมมองของ Revamp เนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะ ปรับภาพลักษณ์ในมุมของรูปแบบสินค้า รูปแบบบุคลิกของแบรนด์ ซึ่งบุคลิกของแบรนด์เนี่ยมันจะล้อไปกับโซเชียลออนไลน์เพราะว่าในยุคสมัยนี้แม้แต่ Facebook หรือว่า LINE ที่เป็นของเราเองเนี่ย เป็นตัวเราต้องมีตัวแทนเราต้องมีภาพลักษณ์ว่าเขาลักษณะเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะรวมถึงแผนการตลาดในอนาคตด้วยเพราะว่าทันทีที่เรามองภาพใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยบุคลิกที่เปลี่ยนไปก็มีผลกับสินค้าที่เราสามารถที่จะ launch ในรูปแบบใหม่ๆที่สดใสขึ้นได้แล้วก็ แปลก ที่ อาจจะฉีกเลยจาก โอบองแปงปัจจุบันที่ดูให้บริการลูกค้าอยู่เนี่ยค่ะแต่ในมุมของเราเรามองคำว่า revamp ซึ่งมันเป็นการปรับภาพลักษณ์ตามที่เห็นในคำว่า RIP อะค่ะ เราตั้งใจจะปรับภาพลักษณ์ของเรา personality ของเรา ให้ เปลี่ยนไป อันนี้ค่ะ แต่ก่อนที่พอหลังจากที่เราตั้งใจอย่างนี้เสร็จนี่แหละค่ะเริ่มเป็น story แล้วว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้เราได้ตามที่เราแผนของเราอันนี้นี่ค่ะจุดแรกเป็นจุดตรงนี้ค่ะเราต้องทำ research ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องก่อนโควิดนิดนึงค่ะคือปกติเนี่ยอย่างน้อยต้องมีปีละครั้งอะต้องดูบอกว่าลูกค้าเราคิดยังไงปัจจุบัน target ของเราเป็นยังไงสินค้าเราเป็นยังไงในมุมมองลูกค้าแล้วก็มองสิ่งใหม่ๆ ค่ะ หลังจากที่เราดูไปแล้วนี่แหละ research มันได้บอกเรามาตรงจุดนี้ด้วยประกอบกับว่า research จริงๆก็เฉพาะกลุ่มนะคะส่วนใหญ่ research ก็เป็นการจ้างบริษัท ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ feedback จากเพจที่มีการพูดคุยกันกับลูกค้ากับ แอดมินของเรา ที่มีการกระแสคุยกันไปคุยกันมานี่แหละที่เราจะได้รายละเอียดตรงนี้แหละว่าลูกค้าต้องการอะไรอันนี้สำคัญกว่าเพราะอันนี้เร็วมาก แล้วก็ ข้อมูลนี้ได้แนวลึกกว่าเพราะแทบจะเรียกคุยกับลูกค้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มั่นใจขึ้นเลยค่ะตอนแรกอ่ะที่คุยกับทางทั้งคุณตุลแล้วก็ทางทีมการตลาดบอกว่าโอเค เราอยากเปลี่ยนนะงั้นเราต้องทำ เสร็จแล้วเราก็ ตุ๊บๆต่อมๆเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วผลที่ได้อะลูกค้าจะชอบไหมลูกค้าจะตอบรับไหมแต่จากกระแสเมื่อวานนะคะต้องบอกว่า มั่นใจขึ้น 100% เลยว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนะ เรา ถัดจากนี้แผนที่เรากำลังจะ launch เราจะมีสินค้า launch นะคะ วันที่ 14 เนี่ยเราจะ launch สินค้าใหม่ เป็น ชุดพิเศษซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนางสาวเป็นมาในรูปแบบนางสาวอุบลพรรณทุกวันนี้นะคะชอบทำงานกับน้องๆมากเลยเพราะว่า energy เยอะแล้วเขาเร็วและสนุก แล้วทุกๆไอเดียเนี่ยเราต้องฟังเหมือนกันโอ้เหรอโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย รู้สึกเลยอะหลายๆครั้งเนี่ยพอเรายก ประเด็นขึ้นมาคุยแล้วพอเวิร์กช็อปคุยเรื่อยๆ พูดขึ้นมาคำเดียวโอ้โหปิ๊งเลยอะ ใช่เลยอะ เลยบอกทำเลย คืออันนี้ห้ามเลยนะคะห้ามไปเบรกเลยนะคะต้องสนับสนุนนะคะแล้วเขาจะยิ่งแบบรู้สึก แบบเขาเก่งอะแล้วก็เขาก็มีความสามารถที่แบบ lead ทีมได้ ทันทีที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขา lead ทีมได้อะ นั่นหมายความว่าเรามี partner นะคะ คือเขาไม่ใช่เด็กเขาคือเพื่อนร่วมงาน คือทุกคนที่เก่งๆเหล่านี้น้องทุกคนที่เก่งมากเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของเราเราต้องฟังเขา งานถึงจะเดินคู่กันได้ค่ะเหมือนเดินไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เขาเดินเราเดินตามเขาเขาเดินตามเราเราเดินไปด้วยกัน เนี่ยค่ะก็เลยทำให้โชคดีที่ทำให้แบบทีมงานที่เป็นน้องๆทีมการตลาดเนี่ยเขา enjoy ที่จะแบบ ทำงานแล้วก็เหมือนกับความรู้สึกเหมือนเป็น เรียกว่า ownership เดียวกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้มันสดใสตื่นขึ้นมาโอเควันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำไงอุ๊ยพี่มีนู่นนี่นี่โอ้โหมันมากเลยส่งกันตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดสิ่งใหม่
energy แล้วก็เกิดสิ่งใหม่ แล้วทำให้ยิ่งดึงดูดคนเก่งเข้ามา เพราะว่าพอเขาสนุกเขาก็จะดึงดูดคนเก่งคนน้องๆรุ่นน้องเข้ามาอีกก็ยิ่งสนุกอีก ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยกลับรู้สึกว่า ลูกค้าที่เป็นฐานหลักของเราอ่ะก็ตอบรับและเข้ามาร่วมสนุกด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่จะเห็นว่าภาพที่ได้มาคือ ไม่ใช่เรื่องของการเขาเรียกว่าทำให้ แบรนด์ ลงแต่กลับทำให้แบรนด์กว้างขึ้น กว้างขึ้นแล้วสมัยนี้ค่ะลูกค้ากลุ่มลูกค้าเขาก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่ารับสิ่งใหม่ๆ เขาก็ไม่ยึดติดกับเรียกทานต้องแบบคือเขาก็ต้องการเขาเรียกคุณภาพแน่นอนแต่ว่า สิ่งที่จะนำเสนอเนี่ยถ้ายิ่งมีรูปแบบที่ใหม่ สวยน่าถ่ายรูปสนุก ลูกค้าชอบนะทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าใหม่ โอ้สำคัญที่สุดเลยค่ะคือต้องบอกว่า โดยเฉพาะณวันนี้นะคะจริงๆก่อนหน้านี้เราเองอยู่มา 23 ปีจะบอกว่าฐานลูกค้าของเราต่างชาติอย่างเดียวไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าดูจากสาขาที่เรามีสาขาอยู่ในห้างสรรพสินค้า ออฟฟิศนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็โรงพยาบาล แหล่งท่องเที่ยวจริงๆยังมีสัดส่วนน้อยกว่า แต่สัดส่วนที่ใหญ่เป็นสัดส่วนของลูกค้าของเราคือลูกค้าในประเทศไทยนะคะ ส่วนชาวต่างชาติที่มีก็เป็นชาวต่างชาติที่ทำงาน expat ซึ่งก็ ท่านเหล่านั้นก็แทบจะเรียกว่า มีใช้ชีวิตแบบ เสมือนหนึ่งเป็นแบบคนไทยเหมือนกันค่ะ ก็เลยไม่คิดว่าเราจะ ทำให้ ฐานเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าหรือว่าจะไม่ตอบรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ต้องยอมรับว่ากำลังซื้อเนี่ยจะบอกว่าหาย ดิฉันเชื่อว่า มีหลายๆท่านกำลังซื้อยังไม่หายนะเพียงแต่ระมัดระวัง มากขึ้นแล้วก็ยิ่งมีข่าวสารที่ต้องให้เราแบบวางแผนล่วงหน้าเยอะๆค่ะ ก็ทุกท่านก็จะเริ่มชะลอ ถามว่ามีบางส่วนไหมที่กำลังซื้ออาจจะลดลงแน่นอนมีเพราะสถานการณ์อย่างนี้ทุกคนก็ทราบดีว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารยังไงบ้างใช่ไหมคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็มีเหมือนกันว่า กำลังซื้อยังอยู่นะ แต่ชะลอมองแล้วก็ชอบโปรโมชั่น ชอบสินค้าที่ value for money อยากจะใช้คำว่า value for money เพราะว่า คำว่าถูกเนี่ยบางครั้งเนี่ย ความหมายเขาอาจจะแบบอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าบอกว่าคุ้มค่า อันเนี้ยโอเคนะพอเราพูดถึงคำว่านางสาวอุบลพรรณเนี่ย ไม่ได้มาแค่ชื่อจริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะ ออกตัวแคมเปญหรือว่าออกตัวรูปแบบสินค้าที่เข้ามาในตลาดจังแต่ไม่จัง เพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่า ผลิตภัณฑ์โอบองแปง คราวนี้ เราจะ ธีมของเราคือ core value เราคือ all about nutrition หรือว่าเรื่องสุขภาพนะดูแล ingredient ทุกตัวที่เราเลือกสิ่งที่ดีให้ลูกค้า เบเกอรี่ทุกตัวเป็น zero gram trans fat นะอย่างนี้ค่ะแต่เนี้ย เรายังมีอยู่นะแต่เราอยากจะเติมภาพเข้าไปอีกนิดว่าเฮ้ยเราอยากจะ นำเสนอแทนที่จะเป็นแซนด์วิช เราอยากเสนอในรูปแบบของเบอร์เกอร์ เราอยากจะมองในรูปแบบที่คนกลุ่มที่คนไทยคุ้นเคยเนี่ยเข้ามาจับต้องทานง่ายขึ้น บางครั้งเนี่ย น้องๆใหม่ๆทานแซนด์วิชทานอะไรอะแต่พอเป็น รูปลักษณ์ที่เป็น ธีมเนี้ยเขาจะเข้าใจง่ายเรามีสาขาอยู่ในประเทศไทยอยู่80กว่าสาขาใช่ไหมคะเราก็แน่นอนเราสิ่งที่ทำได้เนี่ยเราทยอย เราค่อยๆเพิ่มเข้ามาให้เห็นในแต่ละธีมค่ะอย่างเรียนว่าอย่างการออกธีมสินค้าใหม่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ offering ที่เป็น product แบบใหม่ใช่ไหมคะรวมทั้งภาพลักษณ์ของเมนูนะคะก็จะให้ลูกค้าได้เห็น จับต้องได้มากขึ้น รวมทั้งโปรโมชั่นที่จะเล่น ทีนี้ถ้าถามในมุมของ atmosphere อันเนี้ยจะเรียกว่าทยอยเข้ามาเติมเต็มในแต่ละธีม เพราะว่าเราจะเล่นเป็นธีมไปอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ เราตั้งเป้าไว้นะคะในเบื้องต้นจริงๆ อย่างที่เรียนว่าเมื่อวานนี้ ที่เรามีการ launch ออกไปเนี่ยเราก็ เหนือการคาดหมายนิดนึงนะคะแต่เราก็เชื่อมั่นว่า สิ่งที่เรากำลังจะ launch ไปรวมทั้ง pipeline ของตัวผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอเนี่ย ก็น่าจะทำให้ ยอดขายหรือว่า target ของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น อย่างน้อยก็ต้องมี2 digit นะคะ ในการที่ทำให้sales growth ช่วงโควิด 2 เดือนเป็นช่วงที่hurt ที่สุด แล้วเราก็ ในช่วงเดือนที่เราเริ่มกลับมานะคะเราก็สามารถที่จะทำ บริษัททำธุรกิจกลับมาเป็นกำไร แล้วก็ growth ขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 20-30%จากช่วงโควิด นะคะอันนี้เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังเติมเข้าไปเนี่ยจะทำให้เรากลับมาอยู่ใน stage แรก วันนี้ต้องใช้คำว่ากลับมาอยู่ใน stage แรกอะค่ะ เพราะ stage ที่โควิดเนี่ยจริงๆทุกคนเนี่ยเรียนรู้เยอะมาก เรียนรู้เยอะมากว่า ช่วงที่โดน shutdown ไปเลย แล้วไม่มีร้านขาย เหลือแต่ร้านที่อยู่ริมถนน หรือว่าอยู่ stand alone จนต้องหาวิธี Delivery นะคะจนเปิดขึ้นมา วันนี้ก็เป็นวันที่เราก็คิดว่าเราก็เชื่อมั่นว่า performance ของเราจะกลับมาไตรมาส 4เนี่ยดีดังเดิมใช้คำนั้นดีกว่า